แม่ยิ่งสร้างความมั่นใจโอ้โหเบิร์ลูกนี้พี่บอลค้ำสกรีนฟาวล์ อ่าครับขอโทษขอโพยกันด้วยครับจังหวะบอล <laughs> ใจเย็นครับกองเชียร์ครับ ยังมีเวลาฟุตซอลลูกแค่นี้แล้วต้อง หลังครับโอ้แล้วยอมตัวเองแล้วติดใบเหลืองไปแล้วครับแล้วไปสองใบเหลืองหนึ่งใบแดง โอ้โห ครับ ไม่อยากจะเสียพี่หมายเลขสองส่งมาหมายเลขสิบเอ็ด แล้วโดนสักโอ้โห แหมใจเย็นครับใจแล้วเข้าทางนนวิทย์โอ้โห โอ้ลูกนี้ต้องขอโทษครับ แหม แล้ว